ไม่ตัวมาเลือดเลยกูหาแม่งก่อนไอ้สัตว์เป็ดยาก
มันตาย
เจ็บเจ็บหรือเปล่าไม่รู้อะแต่โดนหัว
เออ กูตายอีกเลย โดนเข้าไป12มันออกมาอีกแล้วอุ้ยกูจะตายเหี้ย
มันเข้าเลยมันปั๊มยาอยู่
จะตายเข้าได้ไหมล่ะ
First blood.
ได้ได้
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไฟ
แต่ตื่นเต้นมันมีพี่อยู่ในใจเสมอทุกคน
เพชรมันสุดยอดมากนะเพื่อน
Double kill.
แต่มีพี่อยู่ในใจเสมอครับทุกคน
Triple kill.
หาแค้นอยู่เถอะมั้งกูนี่ เพชรเอามันเพชร
Ace!
ขออนุญาตที ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตที
สวยจัด สวยเกินพี่ก็เก่งเกิน
ธรรมดาธรรมดาน้องธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวชมพี่ดิเดี๋ยวพี่เล่นไม่ออกน้อง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเหน็บแดกมือว่ะ
ถ้าน้องชมพี่ไงพี่เล่นไม่ออกนะ
ใครมีกองไฟปะ
ซื้อซื้อซื้อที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 
เรื่องอะไรวะ
ถือว่าขอ ถือว่าช่วยกัน
เหี้ยเพื่อน ค่อยซื้อไม่ได้ไงซื้อกูด้วยดิ
เออเหี้ย
ซื้อกูด้วยดิ ไอ้เหี้ยกระตุกจังวะโอ้
บอกเลยนะเกมเนี้ยมันเอาเราแน่พวกเล่นมุมกล้องเมื่อกี้น่ะ
โอ้ โอ้ยเหี้ยกระตุกไอ้ชิบหาย
กูว่าแล้วไอ้สัตว์ไม่เอากู
เรียบร้อย
First blood.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระตุกจังวะ
แม่งมากัดกูสามโตอะ ไอ้วายอย่าไปวะอย่าไปวะอย่าไปวะ
กูตาย
ไม่ไปก็ตายอยู่ก็ตาย สวยซ้ำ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 ไม่ได้ซ้ำซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำซ้ำซ้ำ
สวย สวยจัดจังหวะนี้
อ่า กูไม่ได้ซ้ำศพนะกูไม่ได้ซ้ำศพนะไอ้สัตว์
แม่งซ้ำศพด้วย ซ้ำศพด้วย
แล้วอยู่เล่นเรื่อยกับไอไม่ชอบเลย ไอขออนุญาตเลื่อนเต็มระบบเต็มสูบ
อดทนไว้
มีครับไอ้ ไอ้มีกองไฟไหม
เตงเตงเตงให้เปิดไมค์คุยกับเขาเหรอเตง
ว่ามันเรียบร้อยแล้ว เพชรเรียบร้อยแล้วเพชร
ใครก็ไม่รู้เหี้ย ใครไม่รู้เหี้ยกูเจอมา อยู่ในแขน
ใครวะ
ไม่รู้เด็กกระโปงเก็บมาเลี้ยงเหมือนกัน
ลองที่กระโปรง
ไอ้ควาย
ดูเห็นไหมเฮียรุ่นนี้ดูด้วย
กูดักกลางฮะ
ไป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 ตีขึ้นตรงมึงอ่ะ
ตีนขึ้นตีนขึ้น
มันอยู่ตรงกลางเว้ย
อุ้ยกลางกูเจอหนึ่งที่ผ่านแม่งเข้าหัวกู
ไอ้เหี้ยใส่
เฮ้ยเอ้ย
First blood.
เราไปด้วยกันเลยว่ะเพื่อน กูบอกแล้วแม่งเจ็บจัด เพชรเจ็บจริงเพชร
มาดิไอ้สัตว์ สามตัว
ดากูดากู
เกือบ เกือบเออ สวยสวยเก่งเก่งเก่ง
Double kill.
เยี่ยม
เฮียพี่ชายก็เวอร์เกินผมก็กลัวแล้วว่ะ
เยอะเก่งยังวะไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้
เฮีย
เหมือนกับตามทันอะ
อะไรเป็ด
Need equipment.
พีมันไม่เล่นเหรอวะ
ไม่รู้มัน
Need equipment.
ซื้อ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 
อะไรเนาะ
ซื้อมาซื้อมาใครมีตังค์อ่ะสวย
Thanks.
แม่งเจอกูกูจะไม่เฮี้ยข่าวตัวแรกเลยไอ้สัตว์
มา
ใครจะวิ่งไปแจกนะกูแจกคนเดียวพอ
กูได้ปุ่มแล้ว ปุ่มใหม่ปุ่มใหม่ครับปุ่มใหม่
เน็ต 9 บาทหรือเปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมือโดน ที่หายละ เฮ้ยมันมา เจ็บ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 ตัวกูเจ็บจัด มาดิมาดิมาดิ
อุ้ยช่วยหน่อยได้ปะ
First blood.
มันวิ่งไปที่ไอพีอะ
อ๋อไอ้ที่หาย เลยต้องเปลี่ยนที่ skill แล้วว่ะ แม่งนิ้วโดนชิบหายเลย เฮ้ยมันมาซ้ายว่ะ มันมาหมดว่ะเพชร เอาไงวะ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> โอเคมากูรอเลยแล้วกัน
First blood.
ไอ้เหี้ยไม่มีใครชุบกูเลย
ครบ เป็นครบเป็นครบ
โดนหลังเข้า โอ้โหเฮ้ย
Triple kill.
เหี้ยเอ้ยไม่ขัดตะขบใส่กู
มันซ้ำศพอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
แม่งซ้ำศพแม่นี่แม่งกูไม่ได้แก้กับซ้ำศพหรอไอ้เหี้ยแม่ง skill กูไปเปิดสองทีตะกี้น่ะ
เมื่อกี้กูก็เปิดสองทีป่ะ เติมให้ชื่อ
แม่งเปิดหมดเลยเหี้ย
เฮ้ยมีใครอยากให้กูซื้ออะไรปะกูเหลือตังค์3,000 กว่าเลยอะ
เอาซื้อแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยกูอะ
ไม่มีตัว โอ้โห ก็เดินชิวจ้า
ชื่อเหี้ยจะตายแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยระเบิด ใจเย็นไอ้หนู ไอ้หนู
ดักไว้นะดักไว้นะดักไว้นะดูทางนี้ฮะ อย่าให้หลุดมาเนาะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
อย่าหลุดนะอย่าให้หลุดนะ
เฮ้ย
Thanks.
โอเคกำลังยุบเลย ใช่ใช่ เพชรสู้ๆไป
ยิงดิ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 
ตายไหมเพื่อนมันตายไหม ดาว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  มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่เข้าไป
First blood.
มันปั๊มยาอยู่ชุบชุบชุบกูชุบกู
เฮ้ยมันมาไอ้เพชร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 มันกำลังมาเพชรชุบเพชร
Double kill.
ยิงไหนอ่ะ
ชุบเพชร เพชรชุบเพชร
เจอแล้วกูเจอแล้ว
เอามันเอามัน
Triple
สวยเหี้ย
สวย
kill.
กู ไอ้ตึงเหี้ย
ตึงที่